ก่อนจะเข้าเรื่องขอเป็นชื่อจะตามแฝงก็ได้แล้วก็อายุ
เอาแบบง่ายๆก็ A แล้วกันเนาะ
น้องเออายุเท่าไหร่คะ
บอกอายุได้เลยใช่ไหมเนี่ยพี่
บอกได้อายุบอกได้จ้ะ
14ฮะ
เราเนี่ยเป็นอยู่ในกลุ่มไหนหรือว่ายังไม่ได้ identify ตัวเองตรง LGBTQIA บวกหรือเราอยู่ตรงบวกเลยไหมเรานิยามตัวเองยัง
หนูอยู่แบบหญิงรักหญิงอะพี่หญิงรักหญิงแบบ 100%ไม่มีชายเข้ามาปนแน่นอน100%
เราก็ แล้วเรื่องราวที่ว่าเราอกหักรักคุดนี่มันเป็นยังไงซิ
คือเริ่มแรกหนูก็ไม่ได้แอบชอบครูเขาตั้งแต่แรกๆหรอกพี่มันเป็นช่วงที่วันหนึ่งครูเขาเข้ามาฝึกสอนและทีนี้ครูเขาเปิดแมสสอน
คือแล้วก่อนหน้านี้เขาไม่ได้เปิดหรอ
ไม่ได้เปิดค่ะพี่เขาปิดแบบปิดสนิทเลย
นานไหม ปิดสนิทแบบไม่หายใจออกมาเลยก็คือแบบว่าไม่มีแบบว่า เราหายใจไม่มี
สักครู่นะพี่แม่เรียก
แม่ เดี๋ยวปล่อยให้น้องเอไปเคลียร์กับแม่ก่อนนะคะทุกคนเพราะว่าเราไม่อยากให้ครอบครัวต้องมีปัญหาแตกแยกนะคะมันก็4 ทุ่มแล้วนะคะแล้วน้องคนดูของเราเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงวัยนักเรียนกันทั้งนั้นเลย
มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ะ
เมื่อกี้แม่บอกทำอะไรอยู่คุยคนเดียวเป็นบ้าเหรอแม่ว่าอย่างนี้
แล้วเราบอกว่าไงอ่ะ
หนูก็บอกว่าอ๋อคุยกับคนดังค่ะ
ดังมากมั้ง ก็คืออะไรเล่าก่อนน้องเอนะคะอายุ14แอบชอบครูฝึกสอนและเขาไม่ได้เปิดแมสสอนเลยมาประมาณ 2-3 อาทิตย์
วันหนึ่งครูเขาเปิดแมสแล้วเขาหา Wi-Fi เชื่อมแล้วเพื่อนหนูเป็นคนอาสาเปิด Wi-Fi แล้วมันทำให้ครูเดินมาที่โต๊ะหนูแล้วครูก็ยิ้มและจังหวะนั้นก็คือแบบมันเหลวไปหมดแล้วอะใจหนูอะมันเหลวไปหมดแล้วอะใจหนูอะ
โมเมนต์อะเนาะ
แล้วพอหลังจากนั้นอะก็แอบขายครูมาตลอดเลยพี่
เหมือนเราสนใจเรียนแหละแล้วก็ถ่ายกระดงกระดานนี่ไปอะไรอย่างนี้
เออ ประเด็นคือครูเขาสอนคณิตแล้วหนูแบบเป็นเด็กที่โง่คณิตมากแต่อยู่ๆก็ตั้งใจเรียนคณิตขึ้นมาแบบงงๆมันก็เริ่มไปได้ดีแหละจนมาวันหนึ่งอ่ะเพื่อนมันทักมาบอกว่าเออได้ยินมาว่าครูเขามีแฟนแล้วนะก็เลยแบบไปปล้นเฟซครูจากรุ่นพี่ที่รู้จักพอพี่เขาให้มาก็ไปส่องแล้วพอส่องเริ่มแรกก็ไม่มีอะไรแล้วพอเลื่อนไปเห็นครูเขาแบบถ่ายรูปขี่หลังผู้ชายคนหนึ่งอ่ะคือแบบเริ่มแรกก็น่าจะคิดว่าเป็นเพื่อนแหละก็เลยไปส่องประวัติเขาแล้วก็พบว่าเขาคบหาดูใจกัน
มีกำลังใจขึ้นมาเลย
วันนั้นคือน้ำตาแตกพี่
โอ้ยอกหักอะเนาะ
เขื่อนแตกเลย แล้วทีนี้เหมือนกับว่าพอรู้ก็คือดาวมองหน้าครูเขาไม่ติดเลยตอนที่หนูเศร้าอ่ะครูเขาแบบก็เริ่มมาสนใจหนูอ่ะพี่เริ่มมาหยอดเริ่มมาต้อหนูอ่ะแบบชอบ
มาเตาะนี่คือยังไงนะอย่างเช่นเนี่ย
มาต้อแบบมาส่งยิ้มให้เรามาพูดกับเราแบบพูดเสียงอ้อนๆเสียงหวานๆนะด้วยความที่ถึงเราจะเศร้าแต่เราก็ยังแบบใจชอบเขาอยู่ก็เคิมไปตามเมืองอ่ะมันก็มีเพื่อนนะเข้ามาด่าแบบว่าเฮ้ยมันหยุดได้แล้วเขามีเจ้าของแล้วมันหยุดนะหนูเป็นคนที่แบบหัวใจมันไม่หลับจำอะพี่เข้าใจไหมมันโดนซ้ำๆแล้วมันสะใจอ่ะ
แต่คำเองโบราณมากเลยนะหัวใจไม่หลับจำ
จนมาถึงปัจจุบันได้ ถ่ายรูปกับครูเขาแล้วก็ครูเขาก็ได้ให้แบบเขียนจดหมายลาครูอะแล้วทีเนี้ยหนูก็เขียนใส่ความรู้สึกทั้งหมดลงไปเลยว่าเออหนูแอบชอบครูอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้แต่หนูก็ไม่ได้คาดหวังว่าคำตอบที่ครูให้มาจะเป็นยังไงขอแค่หนูได้บอกครูก็พออะไรประมาณนี้พี่
หรอแล้วแกก็บอกไปเลยเหรอ
ใช่ เขียนลงกระดาษส่งไปให้ครูเขาเลยถึงเราจะไม่ได้แบบครอบครองเขาอย่างน้อยเราก็ได้บอกเขาอะไรเงี้ยก็ตอนที่หนูส่งกระดาษให้ครูเขาไงครูเขาก็เลิกกับแฟนแล้ว
อุ้ย อ้าว เออ เขาฝึกสอนอยู่กี่เดือน
2-3 เดือนพี่และนี่ก็เป็นเดือนสุดท้าย
สอง จังหวะนั้นใน2-3 เดือนที่เขาเลิกกับแฟนพอดีเราเลยกล้าบอกงี้ใช่ไหม
ใช่เลยกล้าบอกจริงๆก็จะบอกกับเขาตัวต่อตัวเลยแหละพี่แต่ก็เขียนใส่กระดาษดีกว่า
และทีนี้มันเป็นวันสุดท้ายที่เขาอยู่ที่โรงเรียนพอเขาได้อ่านปุ๊บเขามี react ยังไงไหมหรือเราก็ไม่ได้เห็นหรอก
เขาไปอ่านที่บ้าน
เขาได้ตอบอะไรกลับมาไหมหรือก็ไม่
ไม่เงียบไปเลย
กี่วันแล้วหลังจากส่งจดหมายฉบับนั้นไป
ผ่านมา
ฮะ
ประมาณ2 วัน2 วัน
พี่ฟังตอนแรกพี่นึกว่าอะไรรู้ป่ะ ผ่านมา 2 เดือน
<laughs>
ผ่านมา2 เดือนแล้วเจ็บช้ำจังเลยทำยังไงถึงจะลืมได้อะขอโทษนะที่คาดหวังมากเกินไปอะแล้วก็บอกเขาไปว่ายังไงครูคะเรารู้สึกกับครูแบบมากกว่านั้นเราชอบครูไม่แล้วในจดหมายสองหน้านั้นคือเราก็บอกว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยหรอ
สอง ไม่ได้บอก ก็เขียนลงไปแบบความรู้สึกทั้งหมดในใจอะพี่
แล้วรวมๆมันคือบอกชอบไหมหรือว่ายังไง
ก็บอกชอบอะพี่
แล้วความรู้สึกตอนนี้คือไงทุกข์ใจหรือว่ายังไง
มันรู้สึกทุกข์ใจ
มันอุกอั่งมันว่ามันอุกอั่งใจเลยแบบว่าเอ้ย
ใช่ ใช่
เมื่อไหร่เขาจะตอบมาไหมว่าและใจลึกๆมันเหมือนมันรอคำตอบไหมหรือก็ไม่ได้รอ
รอวันพุธจะเป็นวันสุดท้ายที่เขามาโรงเรียนพี่แล้วหนูจะไปบอกเขาตรงๆเลย
เออ อ๋อ ไปบอกเขาอีกรอบนึงอะนะ
ใช่พี่
กล้ามากนะแกกล้ามากนะคือปกติพี่จะไม่สนับสนุนให้ชอบครูหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่ามันมีความเป็นไปได้น้อยมากแต่กรณีนี้คือเขาจะไปแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่คิดว่ามันก็เป็นความรู้สึกดีๆที่เรามีให้เขาอ่ะก็โอเคก็เข้าใจได้แต่ว่าถ้าจะให้เขาแบบมาคบกับเราเลยไหมอะไรเงี้ยเราอย่าเพิ่งคาดหวังถึงตรงนั้นเพราะพี่ไม่รู้จริงๆว่าเขาอ่ะชอบแบบสไตล์ไหนเข้าใจไหมอยากให้หนูอ่ะเป็นความรู้สึกดีๆที่มอบให้ส่วนเขาจะ feedback ยังไงก็คือแล้วแต่เขาใน part ของเราอะคือเราทำเต็มที่แล้วและแกก็จะเจ็บแป๊บๆอยู่สักพักนึงแต่พี่ว่ามันก็จะผ่านไปเดี๋ยวแกก็จะมี moment ที่ได้ชอบคนอื่นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าณ moment นี้โอเคเราเข้าใจได้ไม่เป็นไรแผนของเราคือวันพุธเราจะทำยังไงนะจะเดินไปบอกเลยเหรอ
จะเดินไปบอกเขาตรงๆเลยพี่
จะเป็นช่วงไหนช่วงพักเที่ยงหรืออะไรยังไงสิ
ช่วงไหนเจอเขาก็บอกช่วงนั้นนะ
เหรอโอ้ใจแกมันได้จริงว่ะจะเดินไปพูดว่ายังไงสิ
เดินไปปุ๊บแล้วก็บอกว่าครูหนูชอบครูนะแต่หนูก็ไม่ได้คาดหวังหรอกว่าครูจะให้คำตอบหนูแบบไหน
ก็ดีก็เป็นความรู้สึกดีๆที่มีให้ก็อยากจะบอกเขาแค่นี้
อืม ไม่เคยแอบชอบใครนานขนาดนี้มาก่อน
และปกติชอบใครชอบเพื่อนชอบรุ่นพี่หรืออะไร
ชอบรุ่นพี่ซะส่วนใหญ่
อ๋อที่ว่านานขนาดนี้แสดงว่าก่อนหน้านี้2 อาทิตย์คือไม่ชอบแล้วเหรอ
ถ้าขนาดพี่มสามที่หนูว่าหนูชอบมากๆหนูชอบแค่3 อาทิตย์แต่ว่าครูคนนี้หนูชอบ2
เออ
เดือน
2 เดือน2
ชอบ
เดือน
ใช่
<laughs> รู้เลยคนที่ไหนเจ้าคนบ้านไหนนี่
คนอีสานเออ
สู คนจังหวัดใด
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดโอเคถูกเลย2 เดือน โต๊ะอีสานว่ะสันเขาอายุเท่าไหร่นะ
อืมไม่รู้เหมือนกัน
เขาจะฝึกสอนก็ประมาณปีที่5ก็น่าจะอายุ23ต้องห่างกัน9ปีนะพี่ว่าก็เป็นไปได้ที่เขาอาจจะไม่ได้ชอบคนที่เด็กกว่ามากๆอะไรอย่างนี้เนาะคือถ้าการที่เรามีคนมาชอบอะถ้าในมุมของพี่เป็นเขาอะนะพี่ก็คงแบบก็โอเคมีคนมารู้สึกดีด้วยมันก็ดีสมมุติถ้ามีคนมาบอกชอบน้องเออะจะรู้สึกยังไงเป็นบวกหรือลบกับเขา
คิดหนักเลยมันต้องดูก่อนแล้วมันก็บวกกับหนูไม่เคยมีใครมาชอบเลย
มันก็ต้องดูก่อนในความเป็นจริงว่าเฮ้ยคนนี้เขาดูโอเคไหมถ้าเขาดูโอเคก็อาจจะรู้สึกเป็นในเชิงบวกแต่ถ้าเขาคุกคามหรือจู่โจมหรือแบบไม่น่ารักหรือหมายถึงนิสัยไม่น่ารักกับเราอะเราก็อาจจะรู้สึกเชิงลบมองกลับกันถ้าหนูเป็นคนนั้นที่ไปบอกชอบเขาเราก็วางตัวให้แบบเขารู้สึกในเชิงบวกกับเราอะถ้าโมเมนต์นั้นบอกและเขาปฏิเสธกลับมาล่ะ
มันอาจจะมีความรู้สึกเศร้าแต่เราก็ไม่ควรไปโทษเขาเลยมันเป็นความผิดเราเองที่ไปชอบเขา
แต่ว่าอย่าไปโทษตัวเองอย่างนั้นแต่หมายถึงว่าเราได้บอกไปแล้วคือโอเคแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกทีนึงนะโอเคนะเอ
อืม ทีหลังพี่ก็มาให้เช้ากว่านี้นะ
ก็เป็น ให้มาแต่เช้าเลยเหรอ8
พี่มา
โมงวันเสาร์เงี้ย
แบบ 8 โมง 1 ทุ่มอะไรเงี้ยก็ได้
อ๋อ1 ทุ่มโอเคงั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวแกโดนแม่เฉ่งโอเคไหม
อ่า โอเค โอเคโอเค
โทรมาอัปเดตด้วยนะเท่านี้ก่อนเนาะบายบายนะบาย
<laughs> ไป
ก็ไว้เจอกันใหม่ถ้าเป็นไลฟ์ก็คือวันเสาร์3 ทุ่มแต่ยังไม่ได้บอกว่าเสาร์ไหนก็คอยติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เนาะจะได้ไม่พลาดอัปเดตทุกคลิปจากช่องของเราอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ บาย